สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ แอดมินก็มีแนวทางเลขเด็ดของไอ้ไข่ให้โชคนะคะ เอามาให้ได้ชมกันค่ะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ ไอ้ไข่ให้โชคก็ได้ให้ทุกคนถูกหวยกันนะคะ อ่าได้ทั้ง ห้าเก้าเจ็ด และ เก้าเจ็ด และ ห้าเจ็ด นะคะ ซึ่งก็ถูกทั้งบนทั้งล่างทั้ง สาม ตัว สอง ตัวเลยค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ แอดมินก็มีแนวทางเอามาให้ได้ชมกันเช่นเคยนะคะ จะมีเลขอะไรบ้างไปรับชมกันนะคะ สำหรับแนวทางนะคะ ที่ไอ้ไข่ได้ให้มาในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเลข สาม ตัวก็คือ หกสามเก้า สำหรับเลข สอง ตัวก็มีเลข สามเก้า สามหก และ หกเก้า นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แอดมินก็ขอให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ และใช้สติในการซื้อเลขซื้อหวย สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล และก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ